รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสมาแล้วครับผมหนุ่มเจียระมาแล้วมาพร้อมกับรายการเกษตรนิว สามสิบสอง เจอเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันอาทิตย์หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับมาเจอกันวันนี้เริ่มต้นด้วยช่วงแรกของเรานะครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีข่าวสารอะไรบ้างที่น่าสนใจทั้งภาคของการเกษตรพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรรวมถึงภาครัฐของเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ
นายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะผู้บริหารข้าราชการลูกจ้างและพนักงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมพิธีณลานหน้าอาคารหนึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อภาคการเกษตรไทยอีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและตั้งปณิธานในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการลูกจ้างและพนักงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยความซื่อสัตย์มุ่งมั่นตั้งใจและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ภาคการเกษตรไทยต่อไป
ก่อนหน้านี้พ่อกับแม่แกก็ทำไร่ทำสวนนะครับทำ ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลัง นะครับ ก็เห็นว่าขาดทุนทุกปี ก็ผมก็เลยคิดหาวิธีที่จะทำยังไงไม่ให้ขาดทุนนะครับ โดยหันไปปลูกเป็นพืชผลไม้แทนนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีมูลค่าสูง ก็ไปเจอมะม่วงนะครับ ในกลุ่มจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็มีกลุ่มบ้านแฮดที่เขาทำสำเร็จแล้ว ก็มีการส่งออกไปต่างประเทศ ผมก็เลยเข้าไปศึกษาดูงาน ก็ได้รู้ว่ามะม่วงสามารถปลูกในพื้นที่ของเราได้ ก็ได้นำมาปลูกที่นี่ ก็มีปัญหาเรื่องการส่งออก มะม่วงเราทำได้มาตรฐานนะครับ ผิวสวยน้ำหนักได้ แต่ไม่สามารถส่งออกได้ ก็เลยต้องขายให้พ่อค้าคนกลางไป ตรงนี้ก็โดนกดราคาบ้าง โดนเอาเปรียบบ้าง ทำให้เราขาดทุนค่อนข้างเยอะในปีแรกที่เราทำ ผมก็เลยเริ่มคิดหาวิธีทำยังไง ก็เลยมารู้จักตลาดออนไลน์ ก็เลยเริ่มออนไลน์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ที่เราเปลี่ยนมาขายตลาดออนไลน์นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราสามารถกำหนดราคาเองได้นะครับ แล้วก็เป็นการขายตรงระหว่างเกษตรกรถึงมือลูกค้าโดยตรง อันนี้ก็จะตัดเรื่องของพ่อค้าคนกลางออกไป ทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้น ตอนแรกเราก็ขายออนไลน์ผ่าน Facebook ของสวน ก็ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดี ก็ต่อมานะครับทางจังหวัดก็ให้สวนเราไปอบรมกับมกอช มกอช ก็ขยายสินค้าของเราผ่านทางช่องทางขายออนไลน์ผ่าน ดี จี ที Farm ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็ได้มีการขยายตลาดออกไปอีกนะครับ ทำให้ลูกค้าได้รู้จักเรามากขึ้น ส่วนร่วมใจการ์เด้นของเรานะครับ มีสโลแกนว่าสุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ของเราทำมะม่วงส่งขายตามตลาดนะครับ โดยมีแม่ค้าตามตลาดมารับไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผลกำไรก็บางปีก็ขาดทุนนะครับ ก็เลยมองไปที่เรื่องของการส่งออกนะครับ ก็การส่งออกเราต้องได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเข้าไปปรึกษากับท่านเกษตรอำเภอนะครับ ท่านแนะนำว่าให้ไปทำ จี เอ พี กับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบตรงนี้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ให้คำปรึกษาค่อนข้างดี ก็ขอไปประมาณหนึ่งปีก็ได้ ก็เราก็มี จี เอ พี ที่สามารถส่งมะม่วงออกต่างประเทศได้ ระบบ คิว อาร์ Code ของมกอช นะครับ สามารถยืนยันแล้วก็ตรวจสอบแหล่งที่มาของมะม่วงเราได้นะครับ ว่ามะม่วงเราอยู่ในพื้นที่นี้นะนะครับ แล้วก็ได้รับรองมาตรฐานอะไรนะครับ ก็ต่อลูกค้าที่ซื้อไปบริโภคครับ สามารถยกระดับสวนของเราให้ดียิ่งขึ้น เป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้นครับ
และนี่แหละครับคือข่าวสารที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกับช่วงประตูสู่อาชีพครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญทุกท่านเที่ยวชมงาน สีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ สิบเจ็ด ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิดพฤกษาเฉลิมราช เก้าสิบสาม พรรษา สืบสาน รักษา ต่อยอดพระราชปณิธาน เทิดไท้สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิ นิทรรศการมีชีวิต ถ่ายทอดโครงการพระราชดำริต่างๆ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ การสร้างอาชีพให้ชุมชนบนพื้นที่สูง การปลูกกาแฟร่วมยางพารา การแปรรูปกาแฟโรบัสต้าภูสิงห์ การทอผ้าไหม และกิจกรรมสาธิต และฝึกอาชีพอีกมากมาย และในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญชวนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร และร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา มาร่วมกันเรียนรู้ สืบสานพระราชปณิธาน สัมผัสความงดงามของพันไม้ และสนับสนุนสินค้าเกษตรคุณภาพ แล้วพบกันที่งาน สีสันพันไม้ เทิดไท้บรมราชินีนาถ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งในเขตกรุงเทพนะฮะเขตจังหวัดใกล้เคียงนะฮะท่านที่สนใจนะครับพาบุตรหลานมาร่วมชมนิทรรศการนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ชมการสาธิตการฝึกอาชีพจากบูธของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรที่กล่าวมานะครับ แล้วก็มีการแจกของที่ระลึกภายในงานด้วยนะครับระหว่างที่สามเอ่อวันที่แปดถึงวันที่สิบสามสิงหาสองพันห้าร้อยสิบแปดในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ
น้ำท่วม ภัยแล้ง กรมชลประทาน วางแผน บริหาร ติดตาม เฝ้าระวัง พร้อมเร่งสร้างมาตรการรองรับเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เดินหน้าสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับสถานการณ์น้ำให้ประชาชนและพี่น้องเกษตรกรรับมือได้ทันต่อสถานการณ์ สายด่วนกรมชลประทานโทร หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน มุ่งมั่นพัฒนาสร้างความมั่นคงด้านน้ำ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมครับยังอยู่กับผมนะครับหนุ่มเจียระในช่วงที่สองของรายการนี่คือช่วงประตูสู่อาชีพและวันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพมาแนะนำจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
นายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานแถลงข่าวงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์หม่อนไหมสร้างเศรษฐกิจไทยยั่งยืนจัดโดยกรมหม่อนไหมณห้อง หนึ่งหนึ่งห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทยพร้อมผลักดันมาตรฐานไหมไทยมุ่งสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนอกจากนี้ยังได้ผลักดันไหมไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเพื่อช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการด้านหม่อนไหมและประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกทั้งอาชีพหม่อนไหมในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงอาชีพที่ทำเพื่อผลิตผ้าไหมเพียงอย่างเดียวแต่ได้รับการพัฒนาให้มีการขยาย value chain ออกไปในหลากหลายสินค้าซึ่งสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้หลายพันล้านบาทต่อปี
การใส่ผ้าไหมไทย มันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจ หลังจากนั้นเนี่ย พอเราภูมิใจในการที่ได้สวมใส่ผ้าไหมไทยแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมพี่น้องเกษตรกร ที่เขาเป็นคนทั้งผลิตทั้งปลูกทั้งผลิตทั้งถักทอขึ้นมา เราก็ยิ่งเข้าใจไปใหญ่ว่าอาชีพนี้แหละเป็นอาชีพที่ คนประกอบสัมมาอาชีพนี้เขาภูมิใจ และเขาอยากจะสานต่อนะครับดังนั้นเองภารกิจหนึ่งของกรมหม่อนไหมก็คือว่านอกจากดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตผ้าไหมไทยแล้วนะครับก็ต้องหาตลาด ต้องทำการโปรโมทนะครับเรามีของดีอยู่ในมือเราต้องโปรโมทเราต้องประชาสัมพันธ์นะครับว่าผ้าไหมไทยเนี่ย เนาะณวันนี้สามารถนำไปประยุกต์ได้หลายๆแบบซึ่งก็จะสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ใช้ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เสริมสร้างความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรม
สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ห หกถึงเจ็ด Impact เมืองทองธานี สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช
กรมชลประทาน คิดงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจแหล่งน้ำ เพิ่มคุณภาพความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นธรรม พร้อมดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ สายด่วนกรมชลประทาน โทร หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีหวังว่าชมแล้วจะได้แรงบันดาลใจไปทำต่อแล้วก็ต่อยอดนะครับสำหรับช่วงหน้าครับกับช่วงวิถียั่งยืนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็นประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกชเข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่สามขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญก็มัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้วเพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วยแค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ นี่คือช่วงวิถียั่งยืน แน่นอนครับว่าผมมีความยั่งยืนของภาคการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมด้วย ที่สามารถชมแล้วได้ทั้งความยั่งยืน หรือว่าใครอยากนำไปต่อยอดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และเรื่องราวในวันนี้น่าสนใจมากๆ ไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาติดตามสถานการณ์น้ำรวมถึงปริมาณน้ำฝนนะคะที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีพื้นที่ใดที่มีความเสี่ยงกันบ้างรวมถึงทางกรมชลประทานจะมีการเตรียมการรับมือแล้วก็แนวทางในการจัดการน้ำอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านดรธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของน้ำตั้งแต่ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เรามีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แนวโน้มของสถานการณ์น้ำมีความน่าวิตกกังวลเหมือนปีที่ผ่านๆมาไหมคะท่าน
ครับ คือตอนนี้ครับ ถ้าเกิดมาดูเรื่องน้ำก็ต้องดูเรื่องฝนก่อนนะครับ
ค่ะ
จากการที่ปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าปริมาณฝนเนี่ยตกอย่างต่อเนื่องในทุกภาค
อืมค่ะ
ทำให้มีค่าฝนเฉลี่ยสูงเกินกว่าค่าเฉลี่ยในทุกๆภาคเช่นเดียวกัน
ก็คือมาตามนัดเลยใช่ไหมคะ
และมาเร็ว มาในปริมาณที่มากกว่า
อ๋อ
สิ่งที่เราได้มีการคาดการณ์ไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ที่นั้นก็ไม่อยากให้กังวลนะ เนื่องจากในการเตรียมความพร้อมของกรมชลประทานเองนะครับ ในเรื่องของฝนนะครับ เราก็ได้รับการข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่แล้วว่าฝนเนี่ยจะมาในพื้นที่ใดบ้างปริมาณประมาณเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีมาตรการในการเตรียมความพร้อมอยู่ครับ
อืม ค่ะหลังจากที่เราได้รับการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยค่ะท่านบริเวณพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษไหมคะ
คือจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะมีการคาดการณ์ฝนเป็นรายเดือนให้เราเป็นลักษณะของหกเดือนฤดูฝนให้เราว่า
อืม ค่ะ
ฝนจะตกบริเวณไหนช่วงไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้มอบหมายไปยังทางสำนักงานชลประทานที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ในการสำรวจพื้นที่เสี่ยงจากฝนที่เรามีการคาดการณ์ที่รับจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ ซึ่งเราได้มีการกำหนดพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดอุทกภัยไว้ประมาณ หนึ่ง พันหกร้อยห้าสิบสอง จุดเสี่ยง ซึ่งตัวนี้ก็กระจายทั่วฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามามองในช่วงนี้นะครับ เราก็ต้องมามองในพื้นที่เสี่ยงในเขตภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบนนะครับภาคเหนือตอนบนก็เช่นจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดน่านนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนภาคอีสานตอนบนก็แถวจังหวัดเลยนครพนม แล้วก็จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับอิทธิพลของฝนค่อนข้างจะสูงนะครับ
ค่ะ อืม
ในเขตของภาคใต้ตอนล่างเองเนี่ย เขตของภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ในเขตพังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฝนก็จะตกมากครับ ในเขตของภาคตะวันออกเองก็จะเป็นเขตของจังหวัดของระยองจันทร์ตราดที่มีฝนตกค่อนข้างจะมากครับ ตอนนี้หมายถึงว่าเรากำหนดพื้นที่เสี่ยงแล้วนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง จุด เราก็ต้องมาดูในแต่ละเดือนว่าจะเกิดช่วงไหนณบริเวณไหนนะครับ
อืม แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เราคุ้นหูพอสมควรนะคะ
คุ้นหู
แล้วแบบนี้เราได้มีการนำแนวทางปฏิบัติจากอดีตที่ผ่านมา มีการมาปรับปรุงถึงแนวทางการรับมืออย่างไรบ้างคะท่าน
คือก่อนเข้าฤดูฝนนะครับ ทางกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้มีมาตรการในการรับมือก่อนฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
ตรงที่ว่าในเบื้องต้นนะครับ ข้อแรกครับ จากเราได้มีการทราบข้อมูลฝนแล้ว เราก็กำหนดพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดอุทกภัย
อืม ค่ะ
อันที่สองนะครับ การกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ เราในลำน้ำสายหลักๆต่างๆที่กรมชลประทานดูแลเนี่ยเราก็มีการกำจัดวัชพืชหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำ
อืม
มีการขุดลอกคลอง
ค่ะ อา
นะครับต่างๆให้สามารถระบายน้ำได้เร็วนะครับ
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมของอาคารชลประทาน เขื่อน ประตูระบายน้ำต้องมีความพร้อมใช้งานก่อนฤดูฝน
อืม
รวมถึงนะครับในเรื่องของการวางมาตรการในการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งจากมาตรการที่ทางกองบริการน้ำแห่งชาติได้มอบให้กรมชลประทานมาในเรื่องที่ว่าให้มีการระบายน้ำต้นฤดูฝน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเก็บในปลายฤดูฝน หมายถึงว่าอย่าไประบายในช่วงที่ฝนมากๆ
อืม อา
ซึ่งการระบายนั้นอาจจะมีผลกระทบต่อบริเวณท้ายน้ำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กรมชลประทานก็ดำเนินการอยู่ในเรื่องของการพร่องน้ำของเขื่อนนะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพฝน สภาพกายภาพของเขื่อน แล้วก็ท้ายน้ำเพื่อไม่ให้ปลายฤดูเนี่ยเรามีการระบายและมีผลกระทบนะครับต่อพื้นที่ที่อาจเกิดอุทกภัยครับ
ค่ะ ก็คือมีการทำงานก่อนที่ฤดูฝนจะมาอีกมีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ต่างๆ
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับ
แสดงว่าแบบนี้อ่างเก็บน้ำทั่วประเทศของเราตอนนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมในการรองรับปริมาณน้ำฝนใช่ไหมคะท่าน
คือตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเรามองด้านอ่างเก็บน้ำปัจจุบันเนี่ยนะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามสิบห้า แห่ง ซึ่งดูแลโดยกรมชลประทานกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับ ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด แห่ง ตรงนี้ครับ มีความจุเก็บกักประมาณร่วมๆนะครับ อ่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้มันก็ยังมีช่องว่างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ทีนี้นั้นเราคงไปดูในภาพรวมไม่ได้นะครับ เราคงต้องไปดูในรายอ่างเก็บน้ำว่า
ค่ะ
อ่างใดบริเวณใดนะครับ ถ้ามีแนวโน้มนะครับว่าจะเกิดฝนตกในช่วงใด เราอาจจะต้องมีการพร่องระบายมาก่อน
ค่ะ
นะครับ ในช่วงของลำน้ำที่ว่างๆ แล้วก็มากักเก็บในช่วงของฝนที่ตกนี้ก็เป็นมาตรการที่กรมชลประทานนอกจากกำหนดจุดเสี่ยงแล้วกำหนดอ่างเก็บน้ำแล้วที่จะดำเนินการแล้ว
อืม
จะต้องกำหนดว่าช่วงเวลาไหนจะดำเนินการ
อื ม
อย่างไรด้วย
ค่ะ ก็คือดูเป็นช่วงๆว่าเหมาะกับแนวทางไหนใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วแบบนี้ค่ะท่านแน่นอนว่าเรื่องของน้ำสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของปริมาณฝน
ถูกต้องครับ
แบบนี้ค่ะ ปริมาณฝนแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ มันก็แตกต่างในเชิงพื้นที่และแตกต่างในเชิงของเวลาด้วย เวลาก็คือคือเดือนครับ
ค่ะ
เช่นผมยกตัวอย่างเช่นเดือนกรกฎาเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ปริมาณฝนนะครับ ก็จะตกนะครับ ตามการคาดการณ์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ จะตกในช่วงของภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน
อืม ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออก ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยครับ เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมรับมือในทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการที่จะกักเก็บน้ำ
ค่ะ
การพร่องระบายน้ำ ให้มีความเหมาะสมต่อสถานการณ์ฝนที่จะเกิดนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นนะครับในการคาดการณ์ตรงนี้ครับ ในเรื่องของพื้นที่ที่เกิดเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงแม่นยำแต่เรื่องของการดำเนินการในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับนะครับ
อืม
เนื่องจากความเข้มของฝนที่ตกเนี่ยอาจจะมีการผันแปรไปแต่ละพื้นที่ไปไม่แน่นอนนะครับ
ค่ะ ไม่แน่นอนค่ะ
อย่างช่วงกรกฎาคมอย่างที่ผมกล่าวไปว่าภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนนะครับภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับพอเดือนสิงหาครับปริมาณฝนเนี่ยก็จะเริ่มทวีสูงขึ้น พื้นที่เดิมครับในเรื่องของภาคเหนือภาคอีสานเลยนะครับแล้วมาภาคตะวันออกเช่นเดิม
ค่ะ อืม ทั้งหมดเลยค่ะ
ภาคกลางก็ฝนเพิ่มขึ้น
โอ้
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ฝนที่เดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังเดิมนะครับ
อืม
ส่วนสิงหาแล้วไปเดือนกันยานะครับเดือนกันยานะครับ
ค่ะ
ปีนี้นะครับจากการคาดการณ์จะเป็นเดือนที่มีฝนตกมากที่สุดใน สิบสอง เดือนของปีนี้นะจะกระจายในทั่วทุกภาคของประเทศไม่จะเป็นเรื่องภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ฝนจะกระจายครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีแนวโน้มที่ภาคกลางฝนจะมากขึ้นในช่วงเดือนกันยานะครับซึ่งตรงนั้นครับมันจะเป็นช่วงที่ฝนที่ตกแถวภาคเหนือเนี่ยนะครับของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะไหลลงมาภาคกลางครับเราก็ต้องมากล่าวกันอีกว่าเอ้ยน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่าอ่าก็ต้องมาดูว่าน้ำจากภาคเหนือนะครับจะมาภาคกลางในปริมาณไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และจะมีผลกระทบต่อพื้นที่ตรงไหนบ้าง ซึ่งตรงนี้ครับจากการที่เราคาดการณ์ว่าเดือนกันยาเนี่ยฝนจะมากที่สุดแล้วนะครับเราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนอย่างที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นนะครับว่าอ่างเก็บน้ำตอนบนครับไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งตอนนี้เราเร่งพร่องน้ำก่อนในต้นฤดูฝน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อมีช่องว่างเพียงพอที่จะรับน้ำคือต้นน้ำต้องมีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้ครับในช่วงกลางน้ำเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนำเรียนฮะสิ่งกีดขวางทางน้ำต้องไม่มี
ค่ะ อืม
นะครับการระบายน้ำต้องสามารถระบายได้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราก็ดำเนินการนะครับตามแผนที่วางไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยที่สุดในส่วนของปลายน้ำเนี่ยในการเร่งระบายน้ำนะครับเห็นว่าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับมันก็จะมีสถานีสูบน้ำต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากับริมชายทะเลที่เราต้องมีการเร่งระบายน้ำนอกจากน้ำเหนือแล้วเนี่ยเราต้องมีการเร่งระบายน้ำในพื้นที่เพื่อรอนะครับว่าไม่ฝนตกมาจะไม่มีผลกระทบซึ่งตรงนี้ก็การเตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักรเครื่องมือนะครับด้านเครื่องสูบน้ำนะครับด้านรถแมคโครต่างๆในการที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ช่วงสิ่งกีดขวางทางน้ำเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้เรามองว่านะครับจากการคาดการณ์เรารู้
ค่ะ อืม
นะครับเวลาเรารู้พื้นที่นะครับ
ค่ะ
การระดมเครื่องจักรเครื่องมือไปไว้ก่อนมันจะช่วยทำให้ภัยที่เกิดนะครับจะสามารถลดภัยที่เกิดได้จากร้อยอาจจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่มีตรงนี้ครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่กรมชลประทานวางไว้นะครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการตั้งรับตั้งแต่ก่อนที่ฤดูฝนจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกคูคลองต่างๆรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนต่างๆโอ้โหฟังแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสบายใจขึ้นแน่นอนนะคะถึงแม้ปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมาค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือฝนมาเร็วกว่าที่เรากำหนดไว้นะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางกรมชลประทานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการบริหารจัดการแล้วก็เตรียมการรับมือกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ธเนศเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
และนี่แหละครับคือทั้งหมดของรายการที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับที่มีทั้งเนื้อหาสาระแล้วก็ความรู้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบรายการพวกเรานะครับฝากติดตามรับชมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกวันอาทิตย์หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีนะครับและวันนี้ก่อนจากกันนะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนั่นก็คือฟูเมสึ สองพันยี่สิบสอง ก้อยฟาร์มฟาร์มปลาคาร์ฟในนนทบุรีใครที่อยากมาดูปลาคาร์ฟสวยๆแวะมาที่นี่ได้เลยนะครับวันนี้ผมหนุ่มเจียระและทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีครับ